รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เนี่ย
เราไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมกันที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
อ๋อ
หลังจากที่ในช่วงนี้เขื่อนเจ้าพระยา
อันนี้มันปริ่มเข้ามาแล้วใช่ไหมฮะ
มีการระบายน้ำลงสู่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มปริมาณสูงขึ้นนะครับทำให้พื้นที่สิงห์บุรีที่อยู่ท้ายเขื่อนได้รับผลกระทบ
อ๋อมันเข้าเข้าทางนี้แล้วใช่ไหม
โดยสิงห์บุรีน้องอโนเชาน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกิโลช่วยกัน
อ่า
ก่อกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วมปัจจุบันเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำอัตราอยู่ที่
อื
สองพัน
ม
ห้าร้อยเก้าสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จนทำให้ตำบลบางกระบือหมู่ที่ห้าอำเภอเมืองสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีเริ่มได้รับผลกระทบระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นกว่าถนนและยังไม่มีผนังกั้นน้ำโดยนางสาวหริสาสังสอนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลบางกระบืออำเภอเมืองสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีพร้อมด้วยชาวบ้านออกมาช่วยกันก่อกระสอบทรายระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตรติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อป้องกันน้ำข้ามถนนไหลเข้ามาท่วมบ้านเรือนของประชาชนที่อาศัยอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาและบริเวณแถวนี้ส่วนใหญ่ผู้ที่อาศัยอยู่ที่หมู่ที่ห้าเป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงคนพิการกลุ่มเปราะบางเยอะซึ่งจะไม่มีแรงงานหนุ่มสาวออกมาช่วยในการก่อกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วมอาจเกิดวิกฤตเพราะน้ำเริ่มปริมาณสูงขึ้นอย่างรวดเร็วตอนนี้
อืม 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 อะไรครับเนี่ย ที่ไหน
น้ำเริ่มรั่วซึมหากระบายน้ำปริมาณสองพันเจ็ดร้อย
อะไรนะฮะ สมชาย อายุ
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีต้องใช้กระสอบทรายถึงสี่ชั้นอาจทำไม่ทันน้ำมาเหลือแต่เด็กๆคนแก่ที่กำลังสำคัญมีเด็กชายอโนชาวโพธารามอายุเก้าขวบ
ตักให้ลุงดูหน่อย อโนชาว โพธารามใช่ไหม
น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกิโลกรัมอยู่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองหมู่ที่ห้าตำบลบางกระบือมาช่วยตักทรายใส่กระสอบทรายทุกวันกับครอบครัวและคุณป้าอายุหกสิบหกปีมาช่วยพับถุงกระสอบทรายต้องชื่นชมเด็กและผู้สูงอายุที่มีจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่นอยากให้หน่วยงานราชการส่งกำลังมาช่วยก่อกระสอบทรายให้ทันเวลาเพื่อป้องกันความเสียหายน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อาจจะถูกน้ำท่วมกลุ่มเปราะบาง
อ๋อบ้านอยู่เลขที่ เออ ทั้ง เออ ช้า
ที่อาศัยอยู่จะลำบากไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ซึ่งนี่คือบรรยากาศของชาวบ้านและจิตอาสารวมถึงน้องอโนเชานะครับซึ่งมีน้ำหนักตัวเยอะแต่อายุก็ยังแค่เก้าขวบสิบขวบออกมาช่วยชาวบ้านและออกมาช่วยเพื่อนๆก่อกระสอบทรายกันนะครับเพื่อทำคันป้องกันน้ำท่วมไม่ให้น้ำเข้าท่วมในหมู่บ้านนะครับนี่ถือเป็นกำลังสำคัญนะครับ
ช้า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 ๆเออตักไปเรื่อยๆช้าช้าๆทีละน้อยๆลูก ทีละน้อยทีละน้อย น้อยๆเออ เออ เออ เหนื่อยไหม
ตัวใหญ่ใจใหญ่ด้วยนะครับน้องอโนเชานะครับมาช่วยเขาก่อกระสอบทรายซึ่งก็ทำได้ดีเลยนะครับนี่คือจิตอาสาและเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ
ไม่เหนื่อย แต่กินน้ำตลอด อื ม โอเค มาช่วยเขา ตักทราย
ในการร่วมไม้ร่วมมือป้องกันน้ำท่วมหมู่บ้านนะครับ
กัน น้ำท่วมไง ห้าของผู้ใหญ่ใช่ไหมฮะหมู่ห้าตอนนี้ กั้นไปยาวเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้คือหมู่ห้าพื้นที่อะประมาณหนึ่งกิโลเมตร
หนึ่งกิโลเมตรใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อืม
ก็คือหมู่ห้าจะต้องตั้งแนวทำแนวตลอดตลอดเลย ตลอดสาย
อืม อืม
ตลอดเลย เพราะตอนนี้หมู่ห้าวิกฤตที่สุด
เหรอ ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะหมู่ห้าวิกฤตแล้วถามว่าสภาพการที่ของหมู่ห้าคือตอนนี้หมู่ห้าหนึ่งที่ว่าประชากรนะจะมีผู้สูงอายุคนพิการคนติดเตียงเยอะ
อืม อืม
ใช่ ประเภทที่ว่าหนุ่มที่ว่าจะมาช่วยกรอกทรายอะไม่มี
อืม
อ่าใช่ประเด็นของหมู่ห้าที่ว่าประชากรที่ออกมากรอกทรายอะน้อย เพราะว่าอย่างอย่างอย่างยายเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อืม
หกสิบหก อ่าหกสิบหกแล้วอย่างเงี้ยส่วนมากก็จะ
เท่าเท่าไหร่